สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคิดไม่ออก
เราอยู่ไหนกันเนี่ย
<laughs> คิดไม่ออก
เราอยู่ไหนกันเนี่ย
เราอยู่ที่เกาะเกร็ดนะคะนนทบุรี
เกาะเกร็ด แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะ
เออมาเช่าจักรยาน
นี่แล้วก็จะปั่นกันไป
จริงๆตอนแรกคิดว่าเกาะเกร็ดเนี่ยมันจะของแพงเนาะ
เนาะแต่มันถูกเนาะ
ที่ที่ชอบมากเลยก็คือเราลงเรานั่งรถเมล์มาลงตรงไหนนะ
ไม่รู้ว่าปากเกร็ด <chuckles>
เออปากเกร็ดนะคะ แล้วก็เดินมานิดนึงมานั่งมอไซค์มาท่าเรือจ่ายไปแค่สิบบาท
อือฮึ
แล้วก็มานั่งเรือข้ามฟากจ่ายสามบาท อันนี้คือความประทับใจแรก
อืม
แล้วก็เช่าจักรยานสำหรับปั่นรอบเกาะนี่แค่คันละสี่สิบบาทเอ่อด้วยความที่ของมันแพงเยอะไปที่ไหนก็เจอแต่ของแพงเนาะ
อืม ใช่ใช่
แต่ว่าเกาะเกร็ดเรายังโอเคนะคะก็เชิญมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปปั่นกันนะ
ใช่ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ เชิญมาเที่ยวกันเยอะๆ แล้วตอนนี้เราคิดว่าตรงนี้น้ำท่วมมันยังไม่ท่วมเนาะ
ไม่ท่วมเนาะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่าลูกค้าเออคนมาเยอะเพราะคิดว่าน้ำท่วม
เออ มีคนบอกต่อว่าน้ำท่วมเราก็เลยมาดูเอ้ยน้ำยังไม่ท่วม ช่วยกันมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ไม่ท่วมไม่ท่วม
เออ
โอเค
เนี่ยค่ะร้านเช่าจักรยาน
เนี่ยค่ะ ร้านเช่าจักรยานคือพอลงจากท่าเรือมา
เออ
นะเดินมานิดเดียวก็เจอร้านเช่าจักรยานแล้วค่ะ
นะคะ
<chuckles> โอเค
เดี๋ยวเจอกันช็อตต่อไป
เจอกัน
โอ้เรือข้ามฟากแค่สามบาทเอง ถูกมาก
โอ้
อันนี้จะเป็นหัวปลีลองไหมนิดนึง
วันนี้ตั้งชื่อช่องป้าป้าพาเที่ยว ป้าพาเที่ยว
นี่ใบชะพู
ดอกจิก ใบชะพูค่ะ ใบชะพู อันนี้อะไรคะปลีเนาะ
อันนี้หัวปลีใส่แล้ว
หัวปลีใส่ไปแล
หัวปลีใส่ไป้แล้ว
ว
เผ็ดไหม
อันนี้ใบอะไรคะเขียวเขียว
ผักกาดแก้วผักกาดหอม
อ่า
อ่าเอา
ลองนิดนึงนะ
เอาค่ะ
มาด้วยค่ะ
แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะนี้ด้วย
อันนี้อันนี้จะเป็นกอมะพร้าวมะละกอ
ค่ะค่ะ อันนี้ใบอะไรคะ
อันนี้ใบใบชะพู
อ๋อใบชะพลู
อ๋อ มากับทอดมันเหรอ
เอานิดนึงไหม
นิด
ใบชะพู
เออเอาแต่ได้ได้ค่ะ
ใบกะเพราไม่ไหวโลละแปดสิบ
เออ จริงเหรอ
อ๋อ
จริงซื้อ
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวนี้ทำไมแพงจังเลยเนาะ
ไม่ไหวเลย
ใบใบกะเพราใบโลละแปดสิบเออแต่ว่ากว่าจะได้โลหนึ่งมันก็นั่นเนาะ
ใช่ ใช่แพงมากแต่ก่อนสามสิบสี่สิบ
นี่ มาถึง
ราดน้ำจิ้มเลยไหม
มาถึงเกาะเกร็ดต้องมาร้านแรกเลยป้าอู๊ดทอดมันหน่อกะลา
มีหลายดอกมาก
ดอกไม้ผักทอด ขอเคล็ดลับหน่อยไหมคะ ป้าทอดยังไงให้มันกรอบอะ
ต้องไฟแรงแต่บางอย่างแล้วก็แป้งก็ต้องชุบแบบว่า
ไฟแรง
แป้งผักบางอย่างอย่าชุบหนา
อืม
แม่อร่อยบางอย่างชุบบาง
เหรอคะ
อย่างเช่นพวกนี้ชุบบาง
ค่ะ
แล้วแล้วผักบางอย่างไม่เหมือนกันคือว่านิ่มมาก นิ่มง่าย ตัวนี้นิ่มนิ่มนิ่มยาก
อา
ตัวนี้นิ่มง่ายมากแป๊บเดียว นี่ก็นิ่มง่าย
ถ้าผักนิ่มง่ายเนี่ยเราต้องทอดนานหรือว่าทอด
ทอดนานแล้วก็แป้งบางหน่อยหนึ่งไฟแรง
แป้งบางแป้งเราใช้แป้งอะไรอะคะ
ใช้แป้งกรอบธรรมดา
แป้งกรอบธรรมดาเหมือนเทมปุระเลยเนาะอ๋อ
ใช่ใช่เหมือนแป้งเทมปุระ แล้วเขาก็จะมีวิธีการปรุง
ขออนุขออนุญาตไปอัพทางช่อง YouTube นะคะเนี่ยโฆษณาร้านให้ โอ้ย น่ากินมาก ๆ เลย
ได้มาแล้ว
นี่
ดีโอหน่อยสิ
<laughs> เนี่ยวิดีโอคนนี้พอดี
ไม่เอา
สมองฝ่อครับ
เหรอคะโอ
แล้วก็
้
งานเนี่ยเราต้องทำทุกวัน
ค่ะ อ่านน้ำค่ะอืม
แล้วก็เราก็ต้องหาเทคนิคใหม่ๆทำถ้าเผื่อเราไม่งั้นน่ะ เราก็จะยืนอยู่ของแบบเดิมอย่างเมื่อก่อนก็แค่สีแดง
อืม อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วตอนหลังผมก็มาทำสีดำเอ้ยสีดำ
อ๋อเนี่ยค่ะ
เมื่อ
ชอบสีเทา
ใช
ยี่สิบ่ปีที่แล้วอ่ะ แล้วก็คนที่นี่เขาก็ทำตามกันเยอะ ก็เลยรำคาญเมื่อสิบสี่สิบห้าปีที่แล้วก็เลยมาเผาสีเทา
ค่ะ อืม นะคะ เขาเรียกว่าเป็นครีเอทีฟเนาะ คือเขาเรียกว่าการพัฒนาใช่ไหมคะพัฒนา
อ่า อันนี้คือ
อาจารย์ชื่อธวัชชัยนะคะ
ธวัชชัย
นี่เผื่อแบบว่าใครสนใจมาเที่ยวมาที่เกาะเกร็ดแล้วก็แวะมาชมนะคะ ได้ข้อคิดดีๆด้วยว่าเราต้องฝึกทำบ่อยๆใช่ไหมคะ คิดใหม่ๆอยู่เรื่อย
งานนี้คือทักษะล้วนๆพรสวรรค์แค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ๆ ทักษะล้วนๆเหรอคะ จริงเหรอคะ
นอกนั้นพรแสวงหมด
อืมปูเริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
อันนี้แกะไม่ได้ยี่สิบกว่าปีเองครับ
เหรอคะ
แต่จริงๆเป็นทุนเดิมเป็นช่างปั้นก่อนไง
อืม
แล้วก็เห็นก็ทำแล้วก็ลองหัดกับเขาสองวัน
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็มาลุยเองเลย
ค่ะ เก่งมากเลยเนาะ หนูว่าน่าจะพรสวรรค์ปะ
แล้วก็ปั้นมือเนี่ยเมื่อก่อนก็ให้พวกคนก็สอนก็ไม่มีใครสอนก็เลยมาเมื่อ
อืม ค่ะ
พอย้ายจากเพชรบูรณ์ไปเป็นครูสอนเด็กนักเรียนก็เลย
ค่ะ อ๋อ
มามาทำเลย
ค่ะ
อืมนี่เคยอยู่เพชรบูรณ์เหรอคะโลกคนพิษโลก
อ๋อเป็นครู เป็นครูมาก่อน
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์อ่ะ
เหรอคะ สานุเคราะห์เพชรบูรณ์หนูอยู่พิโลกค่ะ
ไม่ โรงเรียนศึกษา
ผลิตภัณฑ์หรืออะไรนะคะ ที่เราทำจะต้องปรับตลอดเนาะใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไปก๊อปปี้เข้ามาเนาะ
เราต้องคิดตลอดเลย
เราต้องคิดตลอดใช่ไหมคะ จะทำให้เราอยู่ได้ขายได้เนาะ
คือถ้าเผื่อเราเดินนำหน้าเขาได้ก้าวแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไม่เหนื่อยไอ้พวกที่ตามเราเขาจะวิ่ง
อืม เอาเหรอคะ อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วทำไงเราจะเดินได้ไวคะ
ต้องไม่หยุดคิด
แต่นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากค่ะเพราะคนเรา
เออต้องไม่หยุดคิดเนาะเออค่ะโชคดีนะคะ ได้มีการแวะเยี่ยมชมได้พูดคุยกับอาจารย์ธวัชชัยเชื้อเต็งนะคะ อาจารย์บอกว่าข้อคิดถ้าเผื่อเราไม่รู้อดีตไม่รู้ปัจจุบัน มันก็จะไม่รู้อนาคตนะคะ ก็คือเราต้องรู้ทั้งอดีตปัจจุบันรู้อนาคตนะคะ
แต่ชอบสีนี้จริง
นี่ผลงานของอาจารย์นะคะที่ทำสวยงามมากนะคะ มีความผสมผสานสร้างสรรค์ มีอัตลักษณ์เนาะแปลกใหม่
ๆส่วนใหญ่ ก็คนมาเที่ยวส่วนใหญ่ก็เสาร์อาทิตย์อะเนาะ
นะคะ
เสาร์อาทิตย์แต่ที่นี่เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ค่ะได้ชูเนี่ยค่ะ signature ถ่ายรูปเกาะเกร็ดอันนี้เป็นชื่อดั้งเดิมเลยเหรอคะ
เขาก็จะใช่ค่ะมันเป็นขนมสมัยโบราณไม่ได้ขนมไม่ได้ขนมสมัยใหม่ถ้าขนมสมัยใหม่ใหม่คิดใหม่ก็คือไดฟุกุไอเนี่ยค่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อชอบผักกา
ช่อผักกา
คือลืมกลืน
อาลัวเนี่ยค่ะ
ลูกชุบน่ารักจัง
อืม
เป็นปลาทูด้วย
อย่าง สอดไส้แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรา
สอดไส้ก็คือสอดไส้ในห่อใบตองเราเอามาดัดแปลงเอาใบตองเขาออก
อืม อันนี้ก็คือเราปรับรูปลักษณ์เนาะค่ะ
ใช่ ค่ะ
อยากชิมอย่างละอัน
พร้อมค่ะได้ค่ะเลือกได้ค่ะแม่ค้ามีกล่องใส่
ใช่ แล้วก็อาลัวดอกจัน
พี่นุชอยาก
ให้
เสน่ห์จัน
ชิมไหม
อยากกินติ๊กเรียกก่อนเลยเดี๋ยวพี่เลือก
อืม
พี่ก็เป็นเหมือนติ๊กแหละอยากชิมทุกอัน
อยากชิมอีกอัน
ได้ค่ะทุกอย่างอย่างละชิ้นก็ได้
ใช่
แต่ลูกชุบไม่ค่อยเอา
ค่ะ
นี
ลืมก่ลืน
น่าทานมาก
อันไหนเป็นขอบถ้วยใช้มือได้นะคะ
ร้านจ่ามงกุฎนะคะบนเกาะเกร็ดปกติแล้วเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะแต่ถ้าขนมเยอะๆเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อโอเค
เพราะว่าวันธรรมดาคนก็ไม่เดินเที่ยวเหมือนกัน
ใช่ใช่คนก็จะทำงาน
คนเที่ยวก็ไม่มีแค่นี้นะคะ
แค่นี้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยขนมพวกนี้เก็บได้นานไหมคะเนี่ยถ้าซื้อไปฝาก
อ่ามันแล้วแบบประเภทขนมไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อถ้าอยากทานขนมแบบนี้ต้องมาเสาร์อาทิตย์นะคะ
ถึงจะมีเยอะ
ใช่ถึงจะมีเยอะร้านบ้านจ่ามงกุฎปั่นจักรยานเดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอค่ะกายศาสตร์ของคุณยายกับสาเกเชื่อมคุณยายทำสาเกเชื่อมยังไงคะ
ระวังรถระวังรถระวัง ขา
สาเกเชื่อมเราทำยังไงคะ
อ๋อเอาปอกเปลือกแล้วก็ล้างด้วยน้ำสารส้ม
ต้องแช่ค้างคืนไหมคะ
ไม่ค้างค่ะปอกเสร็จแล้วก็เชื่อมเลยโดยการต้มซะก่อน
เหรอคะ ต้มให้สุกก่อน
ต้มให้สุกก่อน
เราต้องเปลี่ยนน้ำ
ไม่เปลี่ยนของเราจะไม่เปลี่ยนน้ำแล้วเราจะค่อยทยอยใส่น้ำตาล
เหรอคะ อ๋อหนูขออนุญาตถ่ายวิดีโอได้ ทยอยใส่น้ำตาล
ทีละน้อยทีละน้อย
ถ้าสาเกโลนึงเนี่ย เราใช้น้ำตาลประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋ออันนี้ทำทีทำแยะอ่ะมันไม่ค่อยได้อ่า
อ๋อสมมติว่าสิบโลอะไรเงี้ย
สิบโลคือพูดง่ายๆห้าโลขึ้นอ่ะ
ห้าโลขึ้นก็ใช้
อืม
อ่า
น้ำตาลห้าโลไหมคะ
จ้ะประมาณนั้นอ่ะ
ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าต้องค่อยๆใส่
ต้องค่อยๆใส่เราก็ดูว่าน้ำที่เรานั่นน่ะมันเคี่ยวแล้วมันเหนียวมันฉ่ำเข้าไปข้างในหรือเปล่าจ้ะ
อืม โอเค สาเกเชื่อม ชอบกิน มอนนะคะ วันนี้ป้าพามาทานข้าวแช่มอนบนเกาะเกร็ด <laughs> ป้านุชป้านุช
นี่เขาก็ถ่าย TikTok ไปนะ
เหรอคะ
ค่
อ่า
อื
ะ
มีลูกค้าประจำก็นั่นมาก็ TikTok ไป
ม นี่ค่ะ มีอะไรคะเมื่อกี้ไอ้นี้
อันนี้กะปิ
แกงคั่วอันนี้กะปิชุบแป้งค่ะ
แกงคั่ว อ้ากะปิชุบแป้ง
ค่ะ
ค่ะ
ปิ
แล้วก็หมูทอดหมูหวานค่ะ
หมูหวาน หัวไชโป๊
หัวไชโป๊
ถั่วด
ถั่วดำค่ะ แล้วก็ข้าว
ำค่ะข้าวจะใส่น้ำแช่ดอกมะลิ
แช่ดอกมะลิแล้ว
โอ้น้ำแช่ดอกมะลิ
ค่ะแล้วใส่น้ำแข็งค่ะให้มันเย็น
ก็ใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะอืม
เดี๋ยว
ข้าวไม่ต้องปรุงแค่ช้าแช่น้ำดอกมะลิแล้วก็มีน้ำแข็งเนาะ
อืม พี่รู้สึกเลย
ๆข้าวคือข้าว
สดชื่นใช่ไหม
สดชื่นเลย
สวยข้าวสวยข้าวหอมมะลิอ่ะ
เนาะค่ะ
พอหุงสุกแล้วเรามาล้างน้ำอีกนะคะ
สดชื่นเลย
ได้ค่ะ
ตอนจะทานกับกับอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยแหละคือ
อ๋อ อืม นี่นะคะข้าวแช่ เป็นน้ำดอกมะลิแต่ว่าลอยด้วยกลีบกุหลาบ
อือหือ
และเครื่องเคียงนะคะ
นี่เราลองทุกอย่าง
ข้าวแช่หมอน ที่น่าสนใจก็คือตรงนี้กะปิชุบแป้งทอดนะคะ หมูหวานเขาจะชิ้นเหมือนคล้ายๆหมูอะไรนะ หมูแดดเดียวเลยนะคะ
อืมใช่ใช่
หัวไชโป๊ถั่ว
อืม ถั่วดำ
โอ้ยนะคะ ไม่ต้องดูหน้านะคะ ได้ยินเสียง อืมอืมอืมแสดงว่าอร่อยมากนะคะ
อืมอืมอืม เลิศ
กินเลย จอดดูสภาพธรรมชาติ อันนี้เป็นคลอง มีความสมบูรณ์แบบบ้านเมืองโบราณเนาะ ดูประตูหน้าต่างตรงนั้นเรือและคนที่นี่น่ารักเนาะ
ใช่ใช่คือ
เอออัธยาศัยดีน่ารัก
ดีอ่ะน่ารัก
ค่ะ
เป็นมิตรเป็นมิตร
เป็นมิตรเป็นวิถีดั้งเดิมเนาะ แบบคนดั้งเดิม
ใช่
ไม่ได้ออกมาจะเป็นเชิงพาณิชย์
มาเที่ยวกันเถอะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดือนกันยาแล้วเนาะ น้ำไม่ท่วมนะคะ ปีนี้ต้องรีบมานะคะ คิดว่าไม่น่าท่วมแล้วแหละ มันมาเที่ยวได้ ปู่ฤาษีตาไฟ วัดอะไรเนี่ย บรรยากาศสวยมากนะคะ
โอเค
อะไรนะ บัวไม่บานแล้ว บัวหุบแล้วเพราะสายแล้ว
โอ้บัวบัวหุบแล้วต้องมาแปดโมงเช้า ขอบคุณค่ะ
สวยจังเลยค่ะ
เออไปเดินดูกัน
นี่มีข้อคิดด้วย เริ่มต้นไม่ดีย่อมลงท้ายไม่ดีใช่ไหมคะ
เกาะอย่างนี้
สวัสสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
หนีน้ำไว้ไม่ค่อยสวยเท่า
<laughs> สวย
เออหนี
ไหร่
อุ๊ยนี่ก็แบบว่าสวยแล้วนะคะเนี่ย
น้ำ สวยแล้วค่ะธรรมชาติแล้วค่ะ
เดินได้หมดแล้วค่ะถนน
ค่ะ หนูถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะ สวยจังชอบอะ นี่ขนาดเขาบอกว่าไม่สวยนะคะ ในสำหรับเราเนี่ยสวยมาก มีความเป็นธรรมชาติร่มรื่นนะคะ
ใช่
มาเดินชม
อยากมาดูดอกบัวต้องมาตั้งแต่แปดโมงเช้า
ใช่ บางครั้ง
นี่วันนี้เขาปิดเพราะว่า หนีน้ำ
ช ช่วงนี้ก็น้ำไม่ท่วม แต่ก็คือเตรียมความพร้อมไว้นะคะ แกลเลอรี่ ของบัว ถ้าใครมาเช้าๆก็จะเห็นบัวบานสวยงาม
ถ้าตอนเปิดเขาคงมีเวิร์กช็อปอะไรให้เล่นน่ะ
ใช่ อันนี้ต้อง สภาพฟื้นฟูทั้งจากช่วงโควิดเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ใช่
นี่ก็สวยต่รึบ
ใช
จำชื่อไม่ได้ไอเนี่ย
สวนอะไรใช่ไหม อ๋อจำชื่อพืชไม่ได้
ใช่ อันนี้เหมือนผักกาดน้ำ
เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเวทนะเดี๋ยวนะ
เภสัชเภสัช
เภสัชเรา
อันนี้ผักกาดน้ำ
อากาศน้ำ
อืม อันนี้บำรุงโลหิตก็คือตัวพุทธรักษาดอกแดงค่ะ
โอ
นี่
้ จำได้ไหมนี่ไงเมื่อกี้เขาบอกถ้าเห็นลูกๆให้ทำมือ
โอ้
มีต่อยมวยด้วยเหรอ
ถ้าช่วงที่แบบ full function น่าจะมีอะไรแบบเยอะแยะ
น่าจะมีอะไรทำกลับมาเที่ยวกันนะคะไม่ไกล
ใช
กรุงเท่ พ
ถ้าใครไม่มีเวลามาก็เที่ยวตามป้าได้นะคะ ทั้งทาง TikTok Facebook ไลน์ <laughs> ถามว่าทำหรือยัง ยัง
ยังเตรียมไว้ก่อน
<laughs> เตรียมไว้ก่อน โฆษณาไว้ก่อนนะคะ อุ้ยชอบอ่ะ คือเป็นคนที่ชอบต้นหมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ ใช่ใช่ นี่คือ
เห็นไหมคะ ต้นมงต้นไม้ ถ้าสมมติว่าเราปลูกไว้อนุรักษ์แล้วก็ให้เขาโตขึ้นเรื่อยๆ
นี่ต้นอะไร
อันนี้น่าจะเป็นแก้วมังกรค่ะ ถ้าต้นขึ้นขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ไม่กว่าอืมหลาย
ปี นะคะ
หลาย
นี่ก็ฟืน แล้วทีเนี้ยคุณค่า
ที่เดินนำลืม
มันก็จะเพิ่มขึ้นในตัวของมันนะคะ เราอาจจะเปิดบ้านเรา เป็นโฮมสเตย์ท่องเที่ยวได้เนาะแต่โฮมส่เตย์ที่ไม่มีต้นไม้คนก็ไม่ค่อยอยากเข้าเนาะ
ใช จริงๆเดี๋ยวนี้คนเราต้องการความเขียวเขียว
ทุกวันนี้คนชอบ เขียวๆธรรมชาติ ธรรมชาติแบบดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะ มันมีคุณค่าในตัวของเขา นี่
จริงๆเผื่อๆที่นี่อาจจะเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะ
ใช่ แต่ต้องวิมีของมีเกวียนบักใหญ่
มีโอ้โหมีเกวียน
เจ้าของร้านก็เจ้าของแบบ ก็น่ารักบอกว่าเดินชมได้เลย
คือคนที่นี่น่ารักทุกคนเลยแบบ
เออ อันนี้ไอ้นั่นไง เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เอาไปแช่อิ่ม
ไม่
ดองดองอ่ะ
มะขามะยมมะยงคิด
ไม่ใช่เนี่ยเห็นไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เห็น
ออกออกลูกแล้วเนี่ย
ไม่รู้ ยังไม่สอบเวทมะปิงตะลิงปิง
เออตะลิงปิง
เออ มะปิงตะลิงปิง
ตรงก้านมันเนี่ยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในยาของผดุงครรภ์ไทยด้วยนะ
อ๋อบำรุงอะไรคะ
เออ เออจำไม่ได้ค่ะ ตกปฏิบัติอยู่
ค่ะ
แล้วผ่านทฤษฎีมา
อ่าทฤษฎีจากปฏิบัติ
เกินเกินเกณฑ์มาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็ศึกษาเรียนรู้ไป
นั่นไง
วินี่ไงสวนบัว
นั่นไงคือสวนบัวที่เขาบอกต้องมาแปดโมงเช้าอ่ะ
ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ต้นไม้นะคะ นอกจากให้ความสวยงามแล้วสิ่งหนึ่งก็คือ เราสามารถนำไปใช้เป็นยา เป็นอาหารได้นะคะ
สวยมากเลยเนี่ย
นี่บัวสาย บัวสายเป็นยาเย็นนะบัวสายบัวแดงๆเนี่ย ดอกเนี่ย
อ๋อเป็นยาเย็นเอง
ก้านก็เอาไปกินแกง
คือเมื่อกี้ที่คุณยายเข็นไปคือมาตัดจากที่นี่ไป
อุ้ยสวยอะ่ะตรึดนี่ เป็นความฝันของ Aj Nuch เลยนะคะ จะทำแบบนี้เลยเนี่ยที่สวนริมน้ำของเรา ว้าว สวยมาก ถ้าใครไม่มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ จะพาเที่ยวนะคะ จะพาเที่ยวทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะคะ
ทั่วโลกด้วยเหรอ
ใช่ โลกของเรา
นี่ไม่แบบไปไกลมาถ่ายสักรูปตรงนี้สวย
ฝันให้ไกลไปไม่ถึงไม่เป็นไร <laughs>
เนาะถ้ามันบานนะพี่มันต้องสวยมากแน่เลยตอน่เช้าอะ
ใช นี่นะคะ เป็นสวนเป็นไม้ไทย ข้อดีของการทำสวนไม้ไทยเนี่ยได้กินได้ใช้แล้วก็การบำรุงดูแลรักษาเนี่ย มันจะไม่ยากเนาะ
อืม
เพราะว่ามันเหมาะกับสภาพพื้นที่นะคะ อย่างตรงนี้สวนที่เขาทำนะคะ ก็ใช้ต้นหมากต้นมะพร้าวนะคะ บัว นี่ทนต่อสภาพน้ำท่วมได้นะคะ อย่างโมกพวกเนี้ย คิดว่าน่าจะปลูกมากกว่าสิบปี ปีห้าสี่เห็นไหม ยังไม่ตายนะคะ พวกนี้ผ่านแล้งผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านน้ำท่วมมาด้วย อยู่ได้ ชมผักกาจำปาจำปี <laughs>
เรือจำเออใช่เพลงเพลงจำดอกไม้ใช่ไหมดอกไม้ดินแดนเนี่ย
เอออุทยานดอกไม้ไง
อุทยานดอกไม้
กุหลาบลาตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกาเว้ย
โอ้พี่จำได้ด้วยว่ะติ๊กจำ
ดาวเรืองนมแมว ยีซุนอะไร
เด้อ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 
ใส่หยุดเฟืองฟ้า
จริงนะตรงนี้เขาแบบกลางคืนแล้วมากเลยว่าเภสัชติ๊กจะไม่ผ่านเพราะว่าติ๊กไม่ค่อยรู้ต้นไม้เลย แย่มาก
เดี๋ยวก็ผ่าน จากที่เราไม่รู้เลยเราก็รู้ขึ้นบ้าง
โอ้แต่นี่สอบข้อเขียนรอบนี้รู้เยอะเลย
อืม
รู้ขึ้นเยอะเลย
อันนี้ก็คือผักกาดน้ำนะคะ นอกจากสวยแล้วยังมีสรรพคุณทางยาด้วย
อืม
อยากรู้ว่าสรรพคุณยังไงไปอ่านในเล่มเภสัชกรรมไทยนะคะ <laughs> เพราะว่าป้าจำไม่ได้
บทบทที่สามหน้าที่อะไรว่าไป
บทที่สามนะคะ เภสัชวัตถุ
รู้จักวัตถุ
ในนี้มียาหลายตัวเลยนะคะ
อืม
ของที่เราคิดว่ายาเนี่ยมันก็คือยาทั้งนั้นนะคะ ที่เราจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ดูแลสุขภาพของคนในสังคมสังคมและครอบครัวได้ เที่ยวตามป้าได้ความรู้ด้วยนะคะ ดูกันเองเนาะค่ะ นี่ นี่สวน นี่ต้องมาให้ถึงนะคะ สวนเกร็ดพุทธนะคะ สวนเกร็ดพุทธถ้าผ่านเดินผ่านหรือปั่นจักรยานผ่านมาต้องเดินแวะเข้าไปข้างในสวยมากนะคะ ข้างหน้าอาจจะดูแบบว่าทางเข้าเล็กๆ พอเดินเข้ามาเนี่ยพื้นที่กี่ไร่นะคะ ตรงนี้ หลายแปดไร่เลย เหรอ <laughs> คิดดูนะคะ สวนแบบว่าสวนที่มีแมกไม้สมุนไพรอย่างเงี้ยแปดไร่นะคะ เข้ามาแล้วโหจะแบบ อิ่มเอมมากๆนะคะ สวยมาก ทางเชื่อมนะคะ ระหว่างจุดก็จะมีธรรมชาติ อุ้ยบัวข้างในสวยมากเลย เช้าเช้า บัวหลวงนะคะ เกสรบัวหลวง เที่ยวตามป้า เป็น ความอุดมสมบูรณ์แบบธรรมชาติสุด
ไม่ติ๊กว่าติ๊กว่ามันเป็นที่เที่ยวที่น่าเที่ยวถ้าอากาศแดดไม่ร้อนถ้าแดดร้อนคงก็คง
ๆ ก็คงเป็นเปี้ยงอยู่นะคะ
แย่อะ แต่แบบทางปั่นมันก็เลาะเลาะแล่แล่อะไรอย่างเงี้ย
พืชพันธุ์ธรรมชาติสวยงาม วันนี้ คิดดีทำดี สงบสวยงามมาก เมื่อกี้สะพานแดงตอนนี้สะพานขาว สวยเหมือนกันนะคะ นี่ก็คลาสสิกอีกแบบหนึ่ง สำหรับ เกาะเกร็ดนะคะ ที่ เราจะต้องดูเราข้ามเรือมาตรงนี้แล้วก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่ไปได้นะคะ ไปไปไม่ได้ก็มุดเอา รอบเกาะ ที่เกาะเกร็ด หุ้ย มันก็ถูกนะ
โอ้โหดอกอัญชันร้อยเดียวเอง
เกาะเกร็ด โอสถนะคะห่อละสามสิบห้า สามห่อร้อย อันนี้มะตูมก็โหมะตูมแบบสวยอะ
อืม
ถุงละร้อยแก่นฝางโลละร้อยนะคะ อันนี้ใช้ขัดผิวอะไรยี่สิบบาทเอง <laughs> อย่าลืมมาแวะชมนะคะ เกาะเกร็ดโอสถโอ้ยคุณตาทำอะไรคะเนี่ย ทอดมัน
ทอดมันครับกินได้นะครับลูก
ทำเอง ทำเองเหรอคะ
ทำเองสิครับ
โอ้
นี่ไง
เหรอคะ
ทอดมันที่นี่อร่อยแล้วประกัน
เดินผ่านไม่ได้แล้วค่ะ ต้องสักถ้วยแล้วค่ะ
โอเค
<laughs> ทอดมันตากะยาย
ครับร้านนี้ร้านเดียวตากระยาย
ตากะยายร้านนี้ร้านเดียวทำด้วยความรักใช่ไหมคะ ความรักของตายาย
ใช่อยู่ด้วยกันมาหกสิบปีแล้ว
หกสิบปีแล้วใช่ไหมคะ ทำไงอยู่ได้นานขนาดนั้นนะคะ
ไม่รู้
ทำไมสมัยนี้อยู่กันได้ปีหนึ่งก็ไปแล้ว <laughs> หมูสโลงที่แม่กาลเกตทำนะหรอ
ใช่ของแม่หญิงการะเกดนั่นแหละ
โอ้เราต้องทำยังไงถึงจะใส่สโลงมันได้อย่างเงี้ยดูซับซ้อนมากเลย
มันต้องเอาเส้นอะไรนะบะหมี่ไปพัน
อืม หมูสโลงถุงปราณีตมากๆเลยนะคะ จะกินหมูทอดก็ต้องแบบ
ใช่ไม่ธรรมดาต้องใส่สโล
หากินได้ที่เกาะเกร็ดเพราะว่าที่อื่นเรายังไม่เห็นเนาะ
ใช่แต่แม่ค้าเขาไม่ขายหรอก
แม่ค้าไม่ขายแล้วขโมยไปเลยค่ะที่เกาะเกร็ดเรา
ขโมยไปเลย
อยากได้อะไรหยิบไปได้เลยนะคะ ถ้าเขาไม่เห็นเราก็แค่ข้ามออกเกาะไม่ได้
ค่ะข้ามเกาะ
ของเล่นได้จ้ายี่สิบห้าบาท
โอ้อลังงานสร้าง
ของเล่นยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ
นี่
ดูของเล่นได้นะคะ
ใบละห้าบาท
เออ
น่ารัก
เพราะนั้นมามาเจอมาบอกให้เขาลืม
นะคะน้ำผึ้งมะนาวคั้นสดๆนั่งริมน้ำเชิญเลยค่ะ
<laughs>
เดินไปดูที่นั่งได้นะคะ เรามีที่นั่งมากกว่าที่เห็นอยู่
โอ้
นับถอยหลังดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
เรานอกจากกินแบบฝาดๆเนาะนี่เขาเอาแช่อิ่มกับอะไรนะคะ อบแห้งเนาะ อบแห้งสมอไทย
อ่านี่อบแห้งค่ะอบชะเอม
อบชะเอม แล้วก็แช่อิ่ม
อ่าอันนี้อันนี้บ๊วยก็อร่อยจริง
สมอไทย อื
บ๊วยนี่ก็ไม่
ม บรรยากาศของตลาดเกาะเกร็ด <laughs> โอ้ตรงที่ข้ามฝั่งก็คือตรงนั้นนี่เอง ใช่ไหมที่เราข้ามฝั่งตรงนั้นเนาะ